การดูผู้ชายนะคะ เราจะต้องดูตอนไหนถึงจะวัดได้ว่า เออเนี่ยแหละ ผู้ชายคนนี้รักเราจริง ๆนะคะ บอกเลยนะ คือเราจะต้องดูตอนที่เรามีชีวิตสุขสบายกับเขาเนี่ยแหละค่ะ บอกเลยว่าผู้ชายนะ ถ้าสมมติตอนลำบากด้วยกันนะคะ ตอนตอนที่แบบเรายังไม่ได้รวยมากยังไม่ได้มีชีวิตสุขสบายมาก มีเงินอยู่ประมาณนึงใช้ชีวิตแบบสมถะสมถะใช่ไหมคะ แล้วเขารักเรา แบบนี้มันเป็นเรื่องปกติเอามาวัดไม่ได้เท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าคุณอยากจะรู้ว่าผู้ชายคนนี้รักคุณจริงหรือเปล่า ต้องดูตอนที่ชีวิตเรากับเขาเนี่ยสบายนะคะ คือมีเงินมากมายก่ายกองจากฐานะปกติ ขยับขึ้นมาเป็นฐานะที่แบบโอ้โหอู้ฟู่เลยแล้วดูซิว่าตอนที่เราสบายกันเนี่ยแหละค่ะ ตอนที่เรามีชีวิตสุขสบายกันอาว่าง่ายคือรวยขึ้นนะคะ เราสามารถที่จะรู้ได้เลยนะว่าผู้ชายคนนี้เขารักเราจริงไหมเพราะถ้าผู้ชายที่ไม่รักเราจริงนะตอนที่ชีวิตสบาย มีเงินมีทองมากมายก่ายกองเขาก็มีสิทธิ์ที่จะไปหาความสุขอย่างอื่นนึกออกปะคือมีเงินแล้วอ่ะจะทำอะไรก็ได้จะไปหาแฟนกี่คนก็ได้จะไปนู่นไปนี่มีชีวิตเป็นของตัวเองที่สุขสบายนะคะ อาจจะลืมเราก็ได้ เพราะว่ามันเหมือนแบบเงินมันบางตาไปหมดนะคะ แต่ถ้าผู้ชายที่รักเราจริง ๆ ตอนที่ลำบากด้วยกันก็รู้แล้วว่ารัก แต่พอตอนที่ชีวิตสบายขึ้นแล้วเขายังรักเราเหมือนเดิม ปฏิบัติต่อเราเหมือนเดิมนะคะ เอาใจใส่เรายังแบบว่ามีการใช้เงินด้วยกันไปเที่ยวด้วยกันอะไรแบบนี้ฟันธงเลยนะคะ ว่าผู้ชายคนนี้รักคุณจริง ๆ ถ้าอยากรู้ว่าใครรักคุณจริง ๆนะคะ ก็ลองช่วยกันทำมาหากินนะ แล้วก็ดูว่าพอรวยแล้วอ่ะเขายังเหมือนเดิมกับคุณหรือเปล่า